กำลังใจเยอะมาก
กำลังใจเยอะเหมือนเดิมเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับ
อืม
ไปอีกรอบนะครับแล้วก็จริงๆพี่ว่า คือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกถึงแบบ ยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกถึงกำลังใจที่เขาส่งให้มาแล้วก็แรง support ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคนอีกครั้ง
แล้วเขาตะโกนเรียกชื่อเราว่า
บางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนพอสิ่งที่เขารอเรามา3 ปีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปทำ mission ตรงนี้ให้เขาให้กับเขาแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆเราตัวเราเองอ่ะเราก็รอมา3 ปีเหมือนกันนะที่จะได้มาเจอพวกเขาด้วยครับผม
อันนี้คือความประทับใจเลยใช่ไหมครับสำหรับความคิดถึงที่ได้พบปะแฟนๆที่นั่น
ใช่ครับจริงๆเป็นความประทับใจจริงๆไม่ใช่แค่ festival ที่นี่นะครับผมหมายถึงทุกที่เลยที่เรามีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับผมต่างชาติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆที่เราจะได้ไปเจอเขาทุกๆครั้งที่เจอเขาเรารู้สึกว่าเออเราประทับใจ
อย่างครั้งที่สองไปครั้งอย่างครั้งที่สองไปครั้งนี้เป็นไงบ้างครับแม่จีนจัดหนักกว่าเดิมไหมคะ
ในตัวเขาตลอดเลยครับผม ก็คล้ายๆเดิมนะครับผมก็จริงๆพี่ว่า เขาก็ยังให้แรง support ที่ดีเสมออะไรอย่างเงี้ยยังมีโปรเจกต์ต่างๆอะไรเงี้ยที่เขาแบบพยายามทำให้เราทุกครั้งที่เราไปด้วย
ได้เห็นอะไรบ้างโปรเจกต์ที่เขาทำให้
ก็จะมีธงบ้างมีแบบ
อาจจะ
standee บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมทุกครั้งที่ไปก็จะมีอะไรแบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาแบบทำให้ก็น่ารักครับ
feedback ดีขนาดนี้อันต่อไปมีมาหรือยังครับติดต่อมาหรือยัง
ก็จริงๆมี plan ว่าจะที่คุยไว้อยู่ด้วยครับผมยังไงก็รอติดตามแล้วกันครับภายในปีนี้แหละครับ
แต่คราวที่แล้วที่ได้ไปขึ้นอย่างเงี้ยได้มีการแบบว่าได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวหรือได้ไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยมีเวลาไหมครับ
ไม่ เห็นได้ไปเลยอ่ะไม่เห็นได้เคยไปเลยก็
หรอ
ก็คือไปทำงานอย่างเดียว
ทำงานอย่างเดียวเลย
ไปทำงานปกติก็ส่วนใหญ่ถ้าไปก็ไปทำงานตลอดอย่างเงี้ยครับช่วงนี้ยุ่งๆด้วยก็ยังไม่มีเวลาแบบไปถึงแบบไปพักอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ก็ตารางเราแน่นไงลูก
มันโทษผู้จัดการ
เอา เอาอีกแล้ว เออแต่เราต้องหาเงินช้อปปิ้งไงลูก
ใช่เราช้อปปิ้งเยอะไง
เออ
แล้วยังมีเดินสายไปพบปะแฟนๆที่ต่างประเทศไหนอีกไหมครับ
เออ
เดี๋ยวจะมี plan ตามออกมาเรื่อยๆครับผมประมาณช่วงปลายปีนี่แหละครับช่วงใกล้ใกล้ๆปลายปีนี้ใกล้ๆนี้แล้วด้วยจริงๆ
จะบินบ่อยมากขึ้น
ใช่ช่วงนี้ก็จะบินบ่อยมากขึ้นครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับ
ครับแล้วนะตอนนี้คิวสรวนไหมครับ
ต้องดู จะรวนไหม
เพราะว่าหลังล่าสุด
ล่าสุด
ที่โดนยกเลิกกระทัน
MU แม็กกำยกเลิกกัน
อ๋อ
หัน
อยู่
ก็สรวนไหมพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมจริงๆแบบเขาก็พวกเราทุกคนก็พยายามทำงาน work กันตรงนี้กันหนักมากครับผมก็สรวนไหมอาจจะสรวนที่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะวุ่นๆนิดนึงเบอร์เบอร์หน่อย
อ่ะฝั่ง
เราตกใจไหมทีแรกพอเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะมันก็ใกล้จะถึงงานคอนอยู่แล้วอะไร
แต่อยู่ๆก็กลายเป็นแบบเออ
สิ้นเดือนทีนี้
ๆพี่ว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยก็ตามที่ทางบริษัท 247 ใช่ไหมครับผมประกาศเลยครับผมเรื่อง detail อะไรต่างๆ คือทางตัวเพลงแล้วก็ทางบริษัท พีพี-กฤษฏ์ เอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำตามข้อสัญญาข้อตกลงทุกๆอย่างมาตลอดครับ
มันมีสัญญาณอะไรบอกก่อนไหมครับพี่ว่ามันก่อนที่จะยกเลิก
เราก็
จริงๆพี่ก็รู้ไม่นานไม่ต่างจากที่ทุกคนรู้นะครับพี่ก็รู้ก่อนจริงๆประมาณแบบโอ้2
อืม
วันหนึ่ง2 วันอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับผมว่าจะมีการยกเลิกMUT
อืม
Max เกิดขึ้นครับ
อย่างดราม่า
เสียดายโชว์ไหม
ก็เสียดายนะก็เตรียมโชว์ไว้แล้วด้วยจริงๆเราก็ซ้อมไปแล้วสักแบบประมาณแบบส่วนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างดราม่าที่มันออกมาว่าไม่มีรูปเราบนบัตรแข่งแล้วแฟนๆไม่พอตรงนี้เขาบอกเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ต้องยกเลิก
อืมแข็ง
จริงๆพี่ไม่รู้นะคะว่ามันเกี่ยวไหมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆตามที่เราตกลงกันไว้หรือตามที่เราคุยไว้คือจริงๆพี่รับงานนี้ไปในฐานะ guest
อ่า
คนหนึ่งที่ไปขึ้นโชว์โชว์นี้แล้วก็ต้องทำโชว์โชว์นี้ด้วยครับผมเราไม่ได้รู้มาก่อนว่าจริงๆมันจะมีในเรื่องของบัตรแข็งมันจะมีเรื่องของ benefit หรือว่าเป็นเรื่องของแบบการทำที่เป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยเราไม่ได้รับรู้มาตั้งแต่แรกครับผมเราก็ทำโชว์แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในส่วนที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดครับ
อย่างทางค่าย
เรียกว่าไม่ได้อยู่ในข้อตกลงตอนที่เราได้มีการนัดพูดคุยกันแล้วใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆไม่ได้อยู่ในข้อตกลงแน่นอนครับ
อืม อืมก็ชัดเจนตามที่เขาออกมาชี้แจงใช่ไหมครับพี่คะ
กระทบผลกระ
ใช่ครับก็ตามที่เขาออกมาชี้แจงเลยครับผมก็ชัดเจน
อืม
มีอะไรที่
ตามนั้นเลย
ส่งผลกระทบกับทางทีมงานพวกเราไหม
ก็จริงๆว่าพี่ว่าไม่มีผลกระทบหรอกครับผมจริงๆพี่ว่าทุกๆคนก็ตั้งใจทำงานกันทุกคนไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นหรอกครับแต่ทางบริษัท247ด้วยพี่ว่าพี่ก็เชื่อว่าเขาก็ไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นด้วย
อืม อืม อืม
แล้วความรู้สึก
มีโอกาสได้คุยกับแฟนๆไหมคะอย่างที่บางคนที่เขาไม่พอใจมาปกป้องแทนเราว่าไม่มีรูปเราตรงนี้นะ
จริงๆจริงๆพี่ว่าพี่สงสารแฟนๆที่เขามาจากต่างประเทศมากกว่าครับผมที่เขาจองตั๋วจองบัตรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือไม่ได้มาแค่แบบในประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางคนต้องบินมาบางคนมาจากแบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่สงสาร
อ่า
แฟนๆมากกว่าที่แบบเหมือนเขาแบบเขาตั้งใจมาดูเราแล้วก็สุดท้ายงานนี้ได้ถูกการยกเลิกเกิดขึ้นครับ
แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างเพราะเราเตรียมโชว์ไว้แล้วแล้วก็แฟนๆเรียกร้องมาต้นเกือบ2-3 ปีแล้วที่อยากจะให้เราไปร่วมงานกับทาง MUT ด้วยแล้วถึงอันนี้กับรอบพิเศษ
MUT ใช่ไหมครับก็เสียดายครับเสียดายที่เราก็พยายามคิดโชว์มาแล้วแล้วก็เป็นโชว์ใหม่ด้วยที่เรายังไม่เคยโชว์ที่ไหนเลยอะไรเงี้ยเป็นเพลงใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็เสียดายนิดหน่อยแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรอุบัติเหตุว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วก็ เดี๋ยวเอาโชว์นี้ไว้ได้แบบเอาไว้ใช้แบบโชว์อื่น
เออมันก็แอบมีดราม่าที่แบบว่าแฟนคลับเรากับแฟนนางงามนี่แอบหยุ
เออ
ตีกัน
มกันนิดนึง
รอมีตีกันด้วยเหรอครับ
เออ
มีหยุ่มมีหยิกกันอยู่
อืมมีหยุมกันอยู่
ก็ อย่าตีกันเลย
เออ
รักกันไว้ดีกว่า
เออ
อยาก
พี่รักทุกคน
อยากฝากอะไรถึงแฟนนางงามกับแฟนคลับเราบ้างคะ
ขอบคุณแล้วกันครับขอบคุณที่ตั้งใจมาดูโชว์
อืม
MUT Max นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณที่แบบให้การ support ตัวพีด้วยแล้วก็ทาง MUT ด้วยนะครับ จริงๆ พี่ๆแบบทางทีม MUT เนี่ยน่ารักทุกๆคนเลย แม่ปุ้ย พี่แอน หรือว่าแบบพี่ๆนางงามทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อพี่ว่าเขาน่ารักมากๆแล้วเป็นคนที่มีความสามารถนะครับผม
ได้คุยกับแม่ปุ้ยยังครับน้อง
ได้ที่จริงได้แม่ปุ้ยได้ติดต่อมาแล้วนะครับได้โทรมาแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาถามไถ่ก็น่ารักมากๆครับผมก็
อะไรนะ อ๋อ อ๋อเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม
ก็โอเคครับคือว่าจริงๆไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกจริงๆนะครับก็ย้ำอีกรอบแล้วกัน
ครับเห็นแม่ปุ้ยบอกว่าอยากจะร่วมงานกับน้องพีพีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะร่วมงานในส่วนไหนอะไร
โอกาสจะมีไหมน่ะ
ในฐานะผู้เข้าประกวดเหรอ
จะมีโอกาสไหม
เออจะลงเลยเหรอลูก
ครับ ก็ที่จริงพี่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอยู่แล้วครับผม
อืม
เวที MUT อะไรเงี้ยพี่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอยาก
อืม
ก็พี่เชื่อว่าแบบถ้าครั้งหนึ่งแบบได้ไปร่วมงานด้วยกันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ
ปีนี้จะมีสิทธิ์ลุ้นไหมครับเพราะยังเหลืออีกสองสามรอบอะไรอย่างเงี้ย
ลุ้นวงสามเหรอ
<laughs> ลุ้นเราจะได้ร่วมแจมบนเวทีมันจะมีอีกไหมคะ
อ๋อ
เออ
โอกาส
อ่า
เออ
ก็ฝากไว้ละกันครับ ก็ฝากทางผู้ใหญ่ละกัน
ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ